ทริปนี้เริ่มต้นที่สถานีกลางบางซื่อ ชุมทางรถไฟแห่งใหม่แทนสถานีหัวลำโพง
อาจารย์
หาที่จอดรถอยู่จอดได้ปะเนี่ย
ต้องจอดได้สิ เขาเขียนไว้ว่าอาคาร2อาคาร3จอดรถได้
ชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีแดงใหญ่โตมหึมาเลย สายนี้จะเชื่อมกรุงเทพออกไปยังชานเมืองไปจนถึงฉะเชิงเทรา อยุธยา สมุทรสงคราม ราชบุรี
อยู่สถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวจะไปรังสิตขี้เกียจขับรถไปเรือมาจอดตรงเนี้ย มันมีรถไฟฟ้าตอนนี้เขาเปิดให้ขึ้นฟรีจะมาลองดูด้วยว่าสถานีมันใหญ่โตแค่ไหนสมคำล่ำลือป่ะ ที่ว่าเป็นสถานีกลางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนสถานีรถไฟ ตามมา
เดี๋ยวเดินไปทางด้านนี้ไปขึ้นรถไฟฟ้าเราจะไปบางซื่อกัน อยู่บางซื่อนะคะ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปรังสิตจ้า
เส้นทางรถไฟบางซื่อรังสิตเนี่ยยาว 26.3 กิโลเมตร เป็นทางยกระดับลอยฟ้าจนถึงดอนเมืองนะ พอเลยดอนเมืองก็ลดระดับเป็นระดับพื้นดินไปจนถึงรังสิตเลย
ทางเข้าไปทางรถไฟฟ้าต้องเข้าประตูหนึ่ง
รถไฟฟ้าสายสีแดงเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 2 สิงหา 2564 แล้วก็ให้ทดลองใช้ฟรี ฟรีเลย 3 เดือน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปสู่ชานชาลาแล้วค่ะ มีบันไดเลื่อนดีสบาย
อีก5 นาทีรถออก ถ้าเกิดว่าตกเที่ยวนี้รออีก30 นาที
ภายในรถใหม่มากนะ เก้าอี้ก็นั่งเต็มตูดไม่เมื่อยเลย สายสีแดงมีทั้งหมด 10 สถานี สถานีกลางบางซื่อเนี่ยจะเชื่อมกับ mrt สายสีน้ำเงิน
มาทดลองนั่งรถไฟฟรีดู วันนี้จะนั่งไปให้ถึงบางซื่อเลย ครึ่งชั่วโมงออกทีหนึ่ง
สถานีจตุจักรเนี่ยจะใกล้กับสถานีบางซ่อนของสายสีม่วง แต่จากแผนที่ดูแล้วเนี่ยท่าทางจะเดินไกลเหมือนกัน แล้วก็สถานีหลักสี่เนี่ยจะเชื่อมกับโมโนเรลสีชมพูที่เข้าไปที่ Impact ส่วนสถานีดอนเมืองก็เชื่อมต่อสนามบินดอนเมือง แต่เชื่อมไม่ถึงนะ คุยละเขาบอกว่าต้องลากกระเป๋าเข้าไปค่ะ สถานีดอนเมืองจะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินในอนาคต สนามบินแรกที่จะทำก็เป็นสุวรรณภูมิเชื่อมดอนเมืองจ้ะ
ตอนนี้อยู่ที่สถานีอะไรสักสถานีหนึ่ง ที่นี่เขามีทั้งหมด 4 แพลตฟอร์ม ผิด เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งอ๋อตอนนี้อยู่ที่สถานีหลักสี่ ถ้าดูที่ตรงรางรถไฟอ่ะจะมีรางรถไฟอยู่ 4 ราง ซึ่งไว้สำหรับรถไฟธรรมดาวิ่งกับรถไฟความเร็วสูงวิ่ง ไม่ต้องสลับรางมันจะได้วิ่งเร็วๆได้
สถานีต่อไป การเคหะ The next station is
ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นน่ะคือโทเวนะคะ ที่เสียตังค์รถวิ่งได้
รถไฟที่ใช้ในสายสีแดงคือยี่ห้อฮิตาชิ วิ่งได้เร็วสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้จริงที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังเก็บน้ำมันของสายการบินจ้ะ ใช้แหล่งจ่ายไฟจากระบบสายส่งไฟฟ้าเหนือศีรษะ
สถานีต่อไป รังสิต The next station is รังสิต Station.
เดี๋ยวสถานีสุดท้ายรังสิตเดี๋ยวเราจะไปรังสิตเดินเล่น
ย่านนี้สภาพแวดล้อมทั่วๆไปเหมือนอยู่ต่างจังหวัด ต้นหญ้าเยอะแยะ พาชมโบกี้รถไฟนะคะ รถไฟถ้าต่อไว้ 6 โบกี้สามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารได้สูงสุด 1,710 คนต่อเที่ยว แต่ถ้าต่อเป็นตู้สั้นคือ 4 โบกี้ก็จะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 1,120 คนต่อเที่ยว เดินดูแพลตฟอร์มกันสักหน่อยนะคะ มันจะคล้ายกับ Airport Rail Link ผสมกับ BTS
ก็ได้เดินทางจากบางซื่อมาถึงสถานีรถไฟรังสิตเรียบร้อยแล้ว เดินทางปลอดภัยไร้กังวลสะอาดแอร์เย็น แต่ละสถานีที่ห่างกันเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีนะเร็วมาก แต่ว่ารถไฟได้เป็นการทดลองใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ละรอบของเที่ยวเราจะรอรถประมาณ 30 นาทีถ้าเราลงจากรถ รถไฟเนี่ยเป็นของบริษัทอะไรนะคะ ฮิตาชิ แล้วเราไปดูกันใกล้ๆ คนที่ operate รถไฟสีแดงก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
พอลงจากสถานีรังสิตเนี่ย ถ้าจะออกไปข้างนอกเนี่ยต้องนั่งรถต่อออกไป มีทั้งแท็กซี่ มีรถเมล์เห็นรถเมล์อยู่ แล้วก็ใต้สถานีก็มีห้องน้ำให้เข้า
นั่งรถเมล์เมืองนอกก็มาเยอะแล้ว นั่งรถเมล์บ้านเรามั่ง
เดี๋ยวไปฟิวเจอร์รังสิต
ไปแล้วเขามีอะไรให้กินไหมหิวข้าว
ส้มตำไก่ย่างรถเข็น
เออนะหรือจะขายในห้างไม่ขายหรอก นั่งรถเมล์มาลงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาหาข้าวกิน ซื้อข้าวจากชั้นซุปเปอร์แล้วออกมานั่งกินหน้าห้าง กินอะไรนะ กินซาลาเปาทับหลีไส้ผักแล้วก็กิน ข้าวไก่กรอบแซ่บ โคตรเหนื่อยเลยหาเรื่อง เดี๋ยวจะต้องนั่งรถเมล์กลับอีกรอบหนึ่ง ที่บ้านมีรถอยู่3 คันไม่ต้องห่วง แต่นั่งรถเมล์แล้วก็นั่งรถไฟฟ้า
สะพานนี้ไม่เคยมาเดินเลยต้องมาเดินหน่อย
สะพานนี้คือสะพาน ไปรังสิตใช่ปะ เดี๋ยวนั่งรถสองแถว ไปขึ้นรถไฟฟ้า 9 บาท ไม่ถึงต้องเดินต่อ
ต่อสองแถวคันที่สองจากท่ารถเพื่อเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้า
พาเอ๋มาขึ้นรถ สองแถวเอ๋ทำให้ตกใจ มีถังแก๊สอยู่3ถัง
เดินทางกลับมาถึงสถานีรังสิตแล้ว เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากเลย ก่อนเข้าสถานีต้องสแกน QR Code ค่ะ
ฮัลโหล
อนาคตรถไฟบ้านเราก็ไม่แพ้ที่อื่นนะ สถานีใหญ่โตอลังการ ความสะอาดก็ โอเคอยู่อะแต่อาจจะยังไม่เปิดใช้นะตอนนี้ยังไม่เป็นทางการ แต่ก็คิดว่า พอๆกับเมืองจีนอะพอสู้ได้อยู่
วิธีซื้อตั๋วเลือกสถานีปลายทางหยอดเหรียญหรือสอดธนบัตรรับตั๋วและเงินทอน แล้วก็มีปุ่มเรียกพนักงาน ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นกดเรียกปุ๊บนะ พนักงานจะโผล่เปิดประตูเล็กๆโผล่มาให้ตกใจเล่น
เข้าสถานีแล้วนะคะ ช่วงนี้เดินผ่านฉลุยเลย ไม่ต้องแปะบัตรจ่ายตังค์ใดๆทั้งสิ้น
บางซื่อมา 4:30 แพลตฟอร์ม 3 มีบันไดเลื่อนให้ขึ้นด้วย รถไฟไม่วิ่งเราก็วิ่งเข้าหารถไฟแทนนะคะ รถไฟนี่มาจากญี่ปุ่นนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดให้ผู้โดยสารในขบวนรถไฟออกมาก่อน
พนักงานควบคุมรถไฟฟ้า Train Controller จากที่เห็นเอเห็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ
เดี๋ยว ล่องกลับกรุงเทพล่องเข้ากรุงเทพ อยู่หัวเมืองรังสิต
สถานีต่อไป หลักสี่ The next station is หลักสี่ Station.
ปิดคลิปเดินทางโดยรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย รถไฟสายสีแดง ที่เริ่มมาจากบางซื่อจนกระทั่งถึงรังสิตแต่เพียงเท่านี้นะคะทริปนี้เราก็ได้นั่งรถไฟ นั่งรถเมล์ติดแอร์ได้นั่งรถสองแถว ได้เดินข้ามสะพาน ได้ไปกินข้าวในห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักสี่ We will be arriving shortly at หลักสี่.